ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ รางวัลอันทรงเกียรตินี้อีกครั้งหนึ่งที่อยู่ในมือของต่ายนะคะ ยังจำคำหนึ่งที่คุณครูสลาคุณวุฒิ ท่านเป็นทั้งครูเพลง เป็นเหมือนคุณพ่อนะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เรานับถือและเป็นบุคคลที่ เจรไนเด็กบ้านนอกคนหนึ่งจนได้มีโอกาสได้เดินตามความฝัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างคำหนึ่งที่ครูบอกการจะสร้างคนคนหนึ่ง สร้างได้แต่การที่เราจะรักษาตัวตนของเราหรือชื่อเสียงหรืออะไร ก็ตามต่างๆมากมายที่เราสร้างขึ้นมาอันนั้นยากยิ่งกว่า แต่ หัวใจสำคัญที่สุด จากที่พวกเราทุ่มเทจากคนเบื้องหน้าหรือเบื้องหลัง ครูบอกกับต่ายเสมอเลยว่าการที่เราได้รับกำลังใจ จากทุกๆคนทั่วประเทศมันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้ว พอวันหนึ่งเราได้มีโอกาสสิ่งนี้สำคัญมากยิ่งกว่าที่เราจะรักษาไว้ นั่นก็คือกำลังใจของพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงทุกๆคนทั่วประเทศ วันนี้อยากจะบอกว่าทุกช่องทางนะคะที่ทำให้ต่ายได้รับรางวัลอันทรงเกียรติที่อยู่ในมือนี้มันก็ยังคงเป็นแรงผลักดันให้กับต่ายยังคงขอบคุณ ทุกๆกำลังใจเสมอมาแล้วก็ไม่เคยลืมคำหนึ่งที่คุณครูเคยพูดกับลูกศิษย์คนนี้สร้างให้ดังสร้างได้แต่จะอยู่ให้ยาวนานยากมากขอบคุณสำหรับทุกๆแรงใจทุกๆแรงโหวตเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่ต่ายอรทัยครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะ
พี่ต่ายได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าการยืนระยะได้อย่างยาวนานและมาตรฐานไม่เคยตกเป็นยังไงนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้ว